สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟเปาโลซิตี้เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟแนวฟอร์มช่างนะครับตีกันยับทั้งเซิร์ฟนะครับแล้วก็เล่นฟรีทั้ง พี ซี กับมือถือนะครับถ้าใครจะเล่นบน พี ซี ต้องไปขอ whitelist กับแอดมินที่เพจใต้คลิปนะครับและในเซิร์ฟมีกิจกรรมใหม่ล่าสุดก็คือกิจกรรมนรกแตกนะกิจกรรมนี้นะครับจะให้เราไปฟาร์มของเพื่อที่จะรับไอเทมฟรีถาวรนะครับแล้วก็เป็นไอเทมที่แรงที่สุดภายในเซิร์ฟณตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับในคลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปหากันนะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับและในเซิร์ฟนี้มีกิจกรรมใหม่ล่าสุดก็คือกิจกรรมนรกแตกนั่นเองนะครับนี่ส่วนเด็กใหม่ทุกคนนะครับหรือว่าใครทุกคนแหละนะกด H เลือกไปที่เมนูตรงนี้แล้วก็เลือกไปที่เสกรถตรงนี้เราสามารถที่จะเสกรถมอเตอร์ไซค์ได้ทุกคันเลยนะครับเซิร์ฟนี้เสกรถฟรีนะครับแล้วก็ตอนเสกออกมามีหมวกกันน็อกให้ใส่ด้วยนะครับและตอนนี้ผมก็อยู่ที่ลานกิจกรรมนรกแตกแล้วนะครับนี่เป็นทางเข้าแบบนี้เลยนะครับโอ้โหดูดิเป็นทางแบบนรกแบบโคตรเท่เลยนะครับพอเราเข้ามาแล้วนะให้เราอ่ากดตรงนี้ก่อนนะมันจะมีเนื้อเรื่องด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูนะอ่ะก็คือเขาบอกว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วเกิดเหตุการณ์คนในนรกมากเกินไปทำให้นรกแตกและทำให้พวกพูดผีปีศาจนี้ขึ้นมายังโลกมนุษย์ทำให้เทพนรกนะเปิดประตูตรงนี้ให้เราเข้าไปได้นะและเราสามารถที่จะเข้าไปตบรางวัลก็คือไปกำจัดพวกปีศาจพวกนั้นห้าร้อยตนถ้าเรากำจัด เอ็น พี ซี หรือว่าพวกปีศาจนั้นห้าร้อยตนได้นะเราจะได้มาแลกหมัดไฟฟรีถาวรนะครับแล้วก็หมัดไฟตัวนี้นะเราต้องใช้ตังเขียวแลกด้วยนะครับห้าล้านบาทนะครับนี่ห้าล้านเงินเขียวเนาะหาหาเงินง่ายนะเซิร์ฟนี้นะครับเพราะว่าพวกของอะไรก็แจกอยู่แล้วนะครับแล้วของพวกนี้ก็หาได้ด้วยนะครับจากงานทั่วไปเนาะแล้วก็อาวุธหมัดไฟตัวนี้นะครับมันเป็นอาวุธไฟฟรีถาวรแล้วก็แรงที่สุดภายในเซิร์ฟตอนนี้นะครับแล้วก็มีติด critical ด้วยนะครับถ้าใครอยากจะให้มันติดคีหรือว่าติด emo นะครับก็คือเพิ่มสามร้อย coin นะครับแต่ว่าถ้าไม่ติดคีนะครับมันก็แรงที่สุดในเซิร์ฟอยู่แล้วนะครับการติดคีนะก็คือตีทีเดียวตายนั่นเองครับนี่แต่ว่ามันก็ต้องมีเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับอ่ะและเราก็สามารถที่จะมาแลกของตรงนี้ได้นะครับมีแบบธรรมดานะก็คือตีเฉยๆนะไม่มีคีนะครับถ้ามีติดคีด้วยต้องเพิ่มสามร้อย coin นะครับแต่ว่าถ้าสายฟรีก็สามารถแลกได้จากตัวด้านบนนี่แหละนะครับแล้วก็หมัดไฟนรกแตกนะครับก็คือหมัดนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองใช้ให้ดูนะครับวิธีเข้าก็กดไปที่ตรงนี้นี่เขาบอกว่ากิจกรรมนี้จัดถึงวันที่สิบนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็กิจกรรมนี้จะได้ของนี้แค่สิบคนเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นแค่ทางเข้าเท่านั้นนะครับโอ้โหดูดิอลังการงานสร้างเลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปด้านในโอ้โหดูดิโคตรเทพอันนี้มือถือ พี ซี เล่นได้หมดนะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะมาที่เมืองนรกนั่นเองครับนี่คนอยู่เพียบเลยนะครับและมันก็จะมีพวกปีศาจนะครับให้เราไปตีนะอ่ะเดี๋ยวผมหาปีศาจสักตัวก่อนมันจะอยู่ไหนเนี่ยอยู่นั่นนี่ไงนี่ไงอยู่ตรงนี้ ปีศาจนะครับมันจะยืนอยู่นะให้เราคลิกขวาแล้วก็ตีมันนะหรือว่าเล็งเป้าก็ได้นะครับนี่เลย อันนี้อาวุธที่แรงที่สุดแล้วนะครับเซิร์ฟนี้มีสมดุลนะไม่ใช่แบบว่าโกงกันมากเกินไปนั่นเองครับนี่ตีขนาดตีแรงสุดนะก็ต้องตีหลายรอบเหมือนกันนะนี่เลยนี่พอเราตีเสร็จเราจะได้ของมานะเดี๋ยวมาดูว่าคืออะไรนะนี่ผมตีก่อนลุงครับยืนนิ่งๆ ผมกำลังอัดคลิปอยู่ลุงให้ความร่วมมือหน่อยเอ้ยเอาเด้เอ๊ะจะตายแล้วอีกนิดนึงปึ๊บอุ้ยลุงบินได้เลยเหรอปึ๊บเอ้ยเรียบร้อยนี่ไงเราจะได้กระดูกยมทูตมานั่นเองครับแล้วก็เก็บไอ้กระดูกยมทูตนี่แหละให้ครบห้าร้อยอันนะครับแล้วก็บวกตัง ห้า เอ็ม นะก็คือห้าล้านนะครับแล้วก็นำไปแลกที่จุดทางเข้าเมื่อกี้ได้เลยนะครับง่ายๆเนาะนี่ก็จะได้หมัดไฟเท่ๆตัวนี้มานะครับเป็นหมัดไฟนรกแตกนะครับโคตรเฟี้ยวตัวไหนดีโอ้โหมันเต็มหมดแล้วนะอืมก็อาจจะต้องไปลุมตะลุมบอลกับเพื่อนเนี่ยได้ไหม เอาตีกระถูกเขาเดี๋ยวเขาจะมาตีเราเองนะครับเนี่ยนี่เลย ต้องรอมันเกิดนะครับมันจะ summon ทุกๆสองนาทีนะครับนี่ต่อตัวนะนี่เลยเห็นปะเราวิ่งมาฝั่งนี้ฝั่งนั้นกลับเกิดนะครับเอาอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะอีนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาอาจจะมาแย่งเรานะเพราะว่าเราไปแย่งเขาเมื่อกี้ <laughs> อย่านะเพื่อนขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยดีขอหน่อยเฮ้ยเฮ้ยจะได้แล้วจะได้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอ๋อเราก็หันเมาส์ดินี่ไง ฮึบฮึบได้ไหมเอ้ยโอเคนี่ไงได้มาแล้วนะครับตอนนี้ผมได้สองอันแล้วนะเก็บก็เอ่ออีกสี่ร้อยกว่าอันนะ <laughs> ถึงจะได้นะครับแต่ว่าถ้าเราฟาร์มเรื่อยๆได้แน่นอนนะครับแล้วก็กิจกรรมนี้สายฟรีก็เล่นได้นะครับแล้วเราถ้าจะออกนะก็ออกมาฝั่งเดิมเนี่ยนะครับเนี่ยมันก็จะมีอุโมงค์นรกแตกตรงนี้นะครับโอ้โหเท่ดูดิโอ้โหและตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับนี่เสื้อไม่มีใส่นะครับตอนที่เข้ามาแรกๆนะครับ <laughs> แล้ววิ่งมานี่ก็จะเจอกับเกวนด้วยนะครับเอาหายไปไหนแล้วเนี่ยอืมกำลังจะวิ่งไปดูนะครับแล้วก็มารับของตรงนี้ก่อนนะครับกด N เลยนี่กด N ได้รับไม้กอล์ฟหนึ่งอันและเราจะได้เข้าเรียนเป็นปวชหนึ่งและได้ coin หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ได้รถห้าคันเลยนะครับเซิร์ฟนี้โคตรเฟียวนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เรากด H ขึ้นมานะครับเลือกไปที่กระเป๋าอาวุธแล้วกันนะเมื่อกี้ได้นี่ไง อ๋อนี่ปากฉลามว่ะ ปากฉลามแจกนะครับอ๋อในนี้มันเขียนว่าไม้กอล์ฟว่ะแสดงว่าเขาอัปเกรดให้ใหม่นะครับเป็นปากฉลามนี่เลยนะอุ้ยเท่นะครับเนี่ย ปากฉลามของทุกคนน่าจะเป็นเหมือนเอ่อไอ้แก้วแตกๆเนาะของผมอาจจะเป็นลง mod มานะมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับและเราก็สามารถที่จะเสกรถได้เลยนะครับ teleport ก็ได้นะเซิร์ฟนี้อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนหุ้ยรถเท่ว่ะแต่ว่ารถคันนี้เราก็ได้เหมือนกันนะครับสามารถเสกมาได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับแต่ว่าถ้าเด็กใหม่จริงๆนะครับวิ่งมาตรงนี้ก่อนนะครับนี่โคตรเท่นะครับ GTA เปาโลสี่คิงนะครับเปิดแล้ววันนี้ของแจกเพียบนี่แอดมินคุมตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองครับแล้วเราก็มาตรงนี้เพื่อที่จะเข้าสถาบันนั่นเองครับกด N และเลือกได้เลยนะครับนัดกับเพื่อนไว้ก็ได้นะไปไหนดีไปประชาชื่นแล้วกันครับนี่ช็อปฟ้านี่พอเราเปลี่ยนแล้วนะครับเราก็จะกลายเป็นเกวนนะครับโอ้โหน่ารักกรุบกริบเลยนะครับเนี่ย สิทธิพิเศษของพวกแก๊งนะครับเขาก็จะมีรถให้ขับด้วยนะครับมีอะไรต่างๆเยอะมากๆนะครับนี่ก็ลองเล่นดูนะนี่อันนี้แค่เข้ามาในเซิร์ฟเท่านั้นนะครับของแจกเยอะขนาดนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคน teleport หน่อยแล้วกันนะกด H นะครับแล้วก็ teleport ไปไหนดีไปเอ่อสายสี่อ่ะสายสี่นี่ทุกคนน่าจะน่าจะชอบไปนะครับนี่กำลัง teleport เต้นด้วยนะครับโอ้โหโยกน่ารักกรุบกริบเลยนะนี่แล้วก็จะวับมาที่สายสี่นะครับง่ายๆนะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะไปจุด craft อาวุธก็ได้นะครับแลนแดงแลนแดงอ่ะสถานที่ผ่อนคลายนะครับนี่เต้นโยกนะครับ <laughs> โยกกันมันเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน skin ให้มันดูหน้าโหดๆหน่อยแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวรีวิวแป๊บหนึ่งก่อนนี่แลนแดงนะครับตรงนี้นะโอ้โหดูดิวิวมันดีจริงๆนะครับนี่ก็ลองเล่นดูได้นะครับเซิร์ฟนี้เล่นง่ายดีนะและในเซิร์ฟนี้นะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาหาตังค์นะครับหาง่ายนะครับก็จะเป็นงานใหม่ล่าสุดก็คืองานช่างไฟนะเรามาสมัครงานตรงนี้ก่อนเราจะได้กระเป๋าช่างไฟมานะครับด้านในนะก็จะมีพวกสายไฟมีครีมต่างๆนะครับนี่ก็ว่าไปนะครับกด N เลยเราจะได้รถช่างไฟมากด N อีกครั้งหนึ่งเพื่อสตาร์ทรถนะครับแต่ว่าสังเกตดูใน minimap นะมันจะไม่มีอะไรขึ้นมานะให้เราพิมพ์ทับ F สามตัวนะครับ F F F กี่ตัวเนี่ยสามตัวสามตัว F F F และในแผนที่มันก็จะมีจุดสีแดงๆขึ้นมานะให้เราขับไปยังจุดนั้นแหละนะครับนี่ก็คือไปทำงานช่างไฟนั่นเองป่ะเดี๋ยวเราจะไปดูยังจุดนั้นนะครับหาไม่ยากเนาะมันก็จะอยู่ใกล้ๆกับในเมืองนี่นะนี่เดี๋ยวผมขับมาก็เจอแล้วนะครับมีเลยมันจะอยู่ตรงนี้มันจะมีเหมือนเออเขาเรียกว่าอะไรบันไดเนาะนี่เลยเราก็จอดนี่จอดแล้วก็วิ่งขึ้นไปแล้วมันก็จะทำอัตโนมัติเลยนะครับแบบนี้เลยนี่อย่างเฟี้ยวนะเราสามารถที่จะทำกับเพื่อนได้นะเพราะว่ามันก็จะสุ่มนั่นเองครับมีเพื่อนขึ้นมามันก็จะทำเหมือนเรานะครับแบบนี้เลยนี่พอเราทำเสร็จนะเราก็พิมพ์ทับ F F F แบบนี้และมันก็จะมีจุดต่อไปเรื่อยๆนั่นเองครับแต่ว่าถ้าเราจะเบิกตังค์นะเราก็กลับไปที่เดิมนะครับก็คือจุดช่างไฟเมื่อกี้แหละนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเบิกตังค์แล้วกันนะครับเพราะว่าทำครั้งหนึ่งได้ตังค์หนึ่งพันเลยนะครับนี่ถ้าตังค์เออถ้าทำสิบครั้งก็ได้หมื่นหนึ่งแล้วนะครับเติมนี้บอกแล้วว่าหาตังค์ง่ายนะครับนี่อ่ะเราก็กลับมาเบิกตังค์ตรงนี้ง่ายๆปุ๊บก็ให้นี่แล้วก็กดตรงนี้เลยกด Y กด Y นี่เราก็จะได้ตังค์มา หนึ่งพัน นะแต่ว่าถ้าใครจะทำต่อนะขึ้นรถแล้วก็พิมพ์ทับ F สามตัวนะมันก็จะบอกจุดใหม่มาเรื่อยๆนั่นเองครับแล้วก็ออกงานที่เดิมเนี่ยนะนี่เลยออกงานตรงนี้ฟึบนี่เราก็จะกลับมา skin เดิมนะครับและต่อไปเดี๋ยวเรามาขายของกันบ้างแล้วกันนะครับอาวุธ donate ในเซิร์ฟนี้บอกเลยว่ามีของแฟชั่นน่าสนใจเยอะมากนะครับแล้วก็พวกของแฟชั่นพวกนี้มันจะมี emo เลยนะครับก็คือมีติด cri นะครับตีทีเดียวตายนะครับก็คือเราตีตีไปมันจะมีเปอร์เซ็นต์ตีติด cri นั่นเองเนาะนะโอเค เดี๋ยวเรามาแนะนำกันนะก็ donate ได้ที่เพจนะครับลิงก์ใต้คลิปนะครับไป donate กับแอดมินนะอืมก็ต้องเป็นเพจของเซิร์ฟนี้นะครับนี่กดไปที่ shop แล้วก็เลือกไปที่อาวุธ donate แฟชั่นตรงนี้นะครับเนี่ยก็จะมี emo ทุกอันเลยนะครับนี่อย่างเช่นดาบหัวกะโหลกหมัดเพลิงหมัดน้ำหมัดนักมวยนะหมัดโลมาค้อนสายฟ้าก็คือค้อนนี้เนี่ยนะครับนี่มีหมัดอียิปต์ด้วยนะครับโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะอันนี้เป็นค้อนสายฟ้านะครับนี่ถ้าเราจะใส่นะกดไปที่ตรงนี้นะกระเป๋าของเราแล้วก็กระเป๋าอาวุธนี่ถ้าเป็นเครื่องหมายบวกอยู่นะเราต้องกดใช้งานก่อนนะให้มันหายไปแบบนี้นะครับถึงจะใส่ตัวต่อไปได้นะครับนี่ก็ถ้าเราจะใส่ก็มีอะไรอีกบ้างนี่ มีดาบมังกรเพลิงว้าวเฮ้ดาบมังกรเพลิงอย่างเฟี้ยว โอ้โหเท่จังเลยวะเนี่ยนี่ดาบมังกรเพลิงนะครับแล้วก็มีอะไรอีกบ้างเมื่อกี้แวบๆดาบมังกรเพลิงนี่เราต้องใส่เข้าไปก่อนนะให้มันหายไปนะครับแล้วก็ใช้กันหนึ่งนะนี่เลย อ่าแล้วก็เลือกไปที่เก็บอาวุธตรงนี้นะแล้วก็ดาบหัวกะโหลกนี่หุ้ย ว้านี่ก็เท่นะครับเนี่ยดาบหัวกะโหลกนี่ลองมาเล่นดูนะครับเซิร์ฟนี้อย่างเฟี้ยวนะครับส่วนใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆแล้วกันนะถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็น land แดงนะเราสามารถที่จะมา craft อาวุธที่มีติด emo ได้นะครับก็สายฟรีสามารถทำได้เหมือนกันนะครับจากตรงนี้นะนี่ก็ลองมา craft ดูได้ครับอาวุธ emo สายฟรีก็สามารถหาใช้ได้เหมือนกันนะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม